ตื่นเต้นเพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสเจออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เห็นพี่เทนนิสทำได้ก็เชื่อว่าหนูก็ทำได้ค่ะ
เด็กที่นี่ไม่ค่อยมีโอกาสอะไรตรงนี้ด้วยค่ะ ได้ไปฝึกก็สนุกสนานมาก อยากให้มีต่อ
ก็ได้เจอพี่เทนนิสเนี่ยเขาก็อยากเป็นทีมชาติ
กลับมาก็คือเขาได้แรงบันดาลใจ พอกลับมาน้องๆเขาก็ฝึกซ้อมสิ่งที่ตัวเองชอบบ้างไม่ว่าจะเป็นศิลปะ ดนตรีหรือกีฬา
ชุดเทควันโดที่น้องๆได้มานะเป็นความภูมิใจเขากล้าที่จะคิดกล้าที่จะฝัน มีความเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้นนะครับ
เด็กเราอย่างพลอยขอเรียนเทควันโด ไปยืนให้คุณครูในชมรมเทควันโดเห็นนะ ทั้งที่ไม่ใช่ชมรมของเขา เขาได้สายเหลือง เขาภูมิใจ อยากให้พี่เทนนิสรู้ว่าหนูได้นะ
พี่เทนนิสได้สอนให้เรารู้ว่าชีวิตเราทุกคนมีอุปสรรค เราต้องข้ามอุปสรรคไปให้ได้ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่เทนนิสเองนะคะ หวังว่าน้องๆทุกคนจะสบายดีกันอยู่นะคะ วันนี้พี่ก็มีของเล็กๆน้อยๆเตรียมไว้ให้เป็นกำลังใจจากพี่เทนนิสและทีมงาน TOYOTA ค่ะ หวังว่าทุกคนจะเอาไปเล่นเอาไปฝึกซ้อมกันให้สนุกนะคะ ถ้าน้องๆมีความฝัน ถ้าเชื่อว่าเราทำได้พี่เชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เทนนิสสบายดีหรือเปล่าคะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรนะคะ พวกหนูเนี่ยเป็นกำลังใจให้พี่อยู่ค่ะ
คิดถึงพี่เทนนิสค่ะ
พี่เทนนิสสู้ๆค่ะเอาเหรียญทองมาฝากมินด้วยนะคะ
พวกผมเป็นกำลังใจให้พี่เทนนิสครับ
พี่เทนนิสเป็นฮีโร่ของพวกผมครับ ผมก็จะเป็นฮีโร่ของน้องๆครับ
พี่เทนนิสคะครูตาขอส่งกำลังใจให้พี่เทนนิสคว้าชัยมาให้ได้ สู้ๆค่ะ
แม่เชื่อ 100% ว่าน้องเทนนิสจะกำชัยชนะกลับมาคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกครั้งนี้มา
ขอให้พี่เทนนิสนะครับเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆคนไทยทุกคนด้วยเป็นฮีโร่ของเขาในใจนะครับ
สู้ๆครับ
พี่เทนนิสสู้ๆพี่เทนนิสสู้ๆ
อยากจะบอกพี่เทนนิสว่า หนูจะเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้ค่ะหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ